ก็สวัสดีครับนะ คุณคุ้มภัยนะครับผมวันนี้ก็มาทำความรู้จักกับ เอ่อไม้ป่าอีกชนิดนะครับ ที่ไม่ใช่เสน่ห์จันทร์นะครับต้นนี้ เอ่อเป็นลิ้นกระทิงด่างนะครับ เป็นลิ้นกระทิงนะครับต้นนี้มีความพิเศษก็คือด่างนะครับ จะเป็นด่างมิ้นวากิวนะครับต้นนี้ ด่างเห็นเห็นนะครับ เมื่อก่อน คนคุ้มภัยเคยลงขายไว้หมื่นหนึ่ง แต่พอเขาจะซื้อจริง เสียดายนะครับไม่ขาย ที่ถ่ายวันนี้ วันนี้ ไม่ขายเลยครับหมื่นหนึ่ง มันสวยเหลือเกิน แต่ จะขายแล้ว หกพันนะครับ หกใบเทา นะครับผม มีให้ลุ้นมีให้เสียวอยู่ตลอดแต่ด่างทุกใบนะครับด่างวากิวมิ้นนะครับผม สนใจนะครับต้นเดียวมีต้นเดียวนะครับ หกพันไม่รวมคอกนะครับ คนที่สั่งไม้คอกรู้ดีนะครับค่าคอกเท่าไหร่ สนใจก็ต้นเดียวนะครับมีต้นเดียว ด่างมิ้นวากิวนะครับ โอเคนะครับ สวัสดีครับ